เฉลิมชนพระพันปีสิริกิติ์ มิ่งบพิตรราชชนนีจักรีสมัย มิ่งมงคลราชวงศ์ทรงฉัตรชัย มิ่งหทัยเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาข้าราชการพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี
มาแล้วจ้า กลับมาแล้วกับโครงการเทศบาลพบประชาชน ที่จะนำการบริการด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าถึงประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมากที่สุด พบการบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี การบริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น การบริการตรวจสุขภาพในช่องปาก การฝึกสอนอาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการ ผลงานของนักเรียน การแสดงบนเวทีของนักเรียน สนุกสนานกับวงดนตรีเพื่อประชาชน การบริการอาหาร เครื่องดื่มฟรีตลอดงาน พิเศษสุดกับการจับฉลากสินค้าราคาถูก เพื่อช่วยเหลือประชาชนกำหนดจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่ 1 วันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่ 2 วันที่ 3 สิงหาคม 2565 ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่ 3 วันที่ 9 สิงหาคม 2565 ณ สวนสุขภาพสระแก้ว ครั้งที่ 4 วันที่ 15 สิงหาคม 2565 ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อย่าลืมมาพบกันกับโครงการเทศบาลพบประชาชนนะครับ
โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางผ่านพุ่มเงิน พุ่มทอง และจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางเรวดีแสงเรือง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยเริ่มต้นพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม ของผู้แทนคณะครู ผู้แทนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้แทนนักเรียน พร้อมด้วยการแสดงถวายพระพร จากนั้นนางเรวดีแสงเรือง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เดินทางมาถึงบริเวณพิธี พร้อมกับได้วางพานพุ่มทองพุ่มเงิน และเปิดกรวยถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ จากนั้นนางเรวดีแสงเรือง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พร้อมนำผู้ร่วมพิธีกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ใจความตอนหนึ่งว่า ตลอดระยะเวลาอันยาวนานกว่า 70 ปี ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงอุทิศ ทุ่มเทกำลังพระวรกาย กำลังพระราชหฤทัย และกำลังพระปัญญา ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ โดยมิได้ทรงย่อท้อต่อความเหนื่อยยากทรงรักและเอื้ออาทรต่อราษฎร ประดุจมารดาที่รักและห่วงใยบุตร ทรงให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหา พื้นฐานของประเทศที่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ยากของราษฎร และได้ทรงพระราชดำริโครงการต่างๆหลากหลายสาขา ครอบคลุมทั่วทุกด้าน ทั้งการส่งเสริมด้านการศึกษา การประกอบอาชีพ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ศิลปะวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงาม ให้ดำรงอยู่เป็นเอกลักษณ์ และเป็นมรดกล้ำค่าของชาติ พระราชกรณียกิจทั้งหลายไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการส่งเสริมคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของคนไทย โดยเฉพาะประสบนิกรผู้ยากไร้ และประชาชนในชนบทห่างไกลเท่านั้น แต่ยังส่งผลให้ประเทศชาติและสังคมไทย มีความเจริญมั่นคง ก้าวหน้าตราบจนถึงปัจจุบัน จากนั้นนางเรวดีแสงเรืองรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนำผู้เข้าร่วมพิธีร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีพระแม่ไทยและกล่าวทรงพระเจริญ3ครั้งถวายพระพรชัยมงคลเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2565 รวมถึงเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่ประสบนิกรของโรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต่างพร้อมใจกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวสวัสดีค่ะ